หมากยอครับผมอีสานเดือน ครับ เพียบเลยครับนี่คือหมากกระบองเพชรบ่ครับผม เดี๋ยวหาแบบอ่อนๆไปกับก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับผม โหงามมากเลย ใบเตย เปิดที่ก๋วยจั๊บอุบลนะผมบ้านค้อครับผม ได้แล้วครับผม ใส่เลย ซุปกินได้ปะเนี่ย เอาโคกตะขวดนี่ได้ครับ เอสตัวนี้ ลองแบบซีอะไรครับผมจุดปรับปรุง
โอ้ยอันพ่อบ่สำบายค่ะ
อ๋อ
พ่อเป็นมะเร็งที่ช่องปากเนาะพี่ฝนก็เลยได้ปิดยาวเลย
ครับ หายแล้วป่ะครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นดี
ดีขึ้นแล้วคือพอที่นั่งอยู่ในหันป่ะครับ
อ่าบ่ค่ะอันนั้นพ่อพ่อแฟนค่ะอันนี้หลวงพ่อเจ้าของอยู่อุบลพู้นค่ะ
อ๋อครับ อุบล
แม่นก็เลยได้ปิดยาวก็สิได้ปิดยาวเลยเดะ
ครับ
เพราะว่าต้องกลับไปดูแลที่นู่นน่ะไหมคะ ไม่มีใครดูแลให้
ว่าหายไปไหนเลย <laughs>
เพราะว่ามันก็บ่มีผู้เฮ็ดแทนได้น่ะแหมค่ะ
ครับ ครับมันจะมีก๋วยจั๊บอุบลแบบต้นตำรับเพื่อนนะครับอยู่นี่มีมะนาวด้วย
คะ อิหยังนะคะ
ก๋วยจั๊บนะครับ
ค่ะ
โฆษณาให้ซื้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ช่วงนี้อะเงียบๆค่ะว่าบ่ได้
ครับ
ลูกค้าก็ไม่เหมือนเดิมเด้ลูกค้ามันหลายร้านนำก็บ่
ครับ แต่ร้านไหนแซ่บเขาจำได้อยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะมันก็จะเป็นลูกชิ้นเนี่ยเนาะเหมือน
เดี๋ยวชิมเลยครับ อืมเค็มมาก เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ
โอเลี้ยงครับลองชิมเบิ่ง
โอ้ขอบคุณครับผมครับ เทสเลย อืมแซ่บครับหอมโอเลี้ยง หอมกาแฟใหม่ๆนะครับก่อนอื่นต้อง ละลายเครื่องบนหน้าก่อนถึงจะแบบนัวเข้ากัน ดูนะครับ เนื้อตุ๋น สดน้ำ อืม อืมจิกผัดแบบไหน รุนแรงมากนะครับเนี่ย ความหอมอีกสักสองช้อน ส้มพริกดอง มาครับ มีเหรียญสามก้อนนะครับนี่สะใจไปเลย สวัสดีครับผม มาครับมืดนะครับผม นี่ทีเด็ดของเราวันนี้ หมากยอครับผมอีสานเดือน หรือว่าลูกยอ จะเป็นยังไงครับผม โหงามมากเลยครับผมอยู่หน้าร้านเนี่ยครับผม โอ้โหแข็งตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเทสมันครับผมเทสเอาใบมันก่อน แล้วก็มี มะนาวใส่ก๋วยจั๊บใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้กันนะครับผมอีกเลย อืม ครั้งแรก เป็นเนื้อตุ๋นนะครับผมแบบวาวๆเลย โนหนึ่งโมเมนต์ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยจั๊บครับเขาคนนี้เฮ็ดแซ่บครับผมดูนี่ เนี่ย งามมาก อื้อหือ แซ่บมากหวานสะใจดีมากเลยครับผม เส้นหมี่ถึกบักนาวเข้าไปแห้งเบ็ดเหนียวนุ่มครับผม นะต้องแบบนี้ กินลูกเล็กมันก่อน อืม แซ่บครับผม มาลองใบ อืมหมากหน่อยมันจ้อมแข็งมากเลยครับ โอ้โห ใบใช่ไหมใหญ่มาก เนี่ย เดี๋ยวสุดยอดมาก เดลิเชียส อื้อหือ ผมยังไม่เคยกินดิบเลยบ่รู้รสชาตินะครับครั้งแรกเลยครับเนี่ย แต่มันจะเป็นแบบคือผักสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่กลิ่นมันสิแรงมากเลยชัด <coughs> อื้อหือ แซ่บมาก มาเดี๋ยวเบิ่งหน่วยสุกมัน จะเป็นยังไง น้ำแข็ง อืม ก็เป็นได้เยอะๆก็จะเอาหน่วยทำได้ไม่ไปจำ เปรี้ยวๆนิดๆไม่หลายมาก ดูแบบนี้ไว้ครับ อืม ตาเราก็เสียวแสบมากเลย คือกระเทียมเจียวไปยิ่งแบบ เบามาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล นะครับ น้องลูกจำนี้แซ่บ เผ็ดสะใจ อือหือ แข็งสม <coughs> กินยากครับมันง่ายหน่อยกินด้วยกันนะครับก็แปลกใหม่มาก <coughs> เลือดแก้สม <coughs> สี่กันนะครับ ช่วงดึงสนะโคกได้ผมนี้เราแซ่บกันนะครับ อืมสดชื่น มาครับเดี๋ยวตรงแซ่บๆไปที่นี่
บ่ล่ะ ร้อย
ทั้งเนื้อเอ็นทั้งนั้นเลย
ร้อยกองมาตั้งตอนสิบโมง
นะครับอือสุด
มันเป็นเนาะ
อืม
โอ้จ้าจ้า
สุดยอดมาก
พอดีคนมาเล่นคอนเสิร์ตก็เลยมาเวดู เดี๋ยวพาไป
อือ
แม่แม่เพื่อนเป็นเมืองหน้าเป็นงานที่ว่า มาบ้านดงเงินไปเรียนหอยก้อนคูดอกรวยนะ ไปลงต้นผู้ดังตา
เบิ่งเนื้อโอ้โห
เออ จะละ เป็นกินข้าวเที่ยงเลย
ตักไปไหนโดนแต่เนื้อ
แต่นี่มันล้านลายมันยังไม่หกเจ็ดล้านใช่ไหม ล้าน
ว้าวไปเลยดิ
ที่เดียว ช่วงที่สำคัญเลย
เนื้อครับโอ้โห ให้ดูใกล้ๆ เป็นจั่งใด ไปแล้วครับผม อืมพริกถั่วคั่วเจอกระเทียมเจียว แซ่บมาก